นี้จะมารีวิวครับกรรไกรตอนกิ่งครับของช่างเก่งครับตอนง่ายๆเลยครับเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ชมนะครับ การตอนครับ ใช้ฟันตรงนี้ใช้ปากนี้คว้านนะครับปากเราทำมาคมมากครับ เวลาคว้านไปครับมันจะทำให้แผล แผลมันมันไม่ช้ำครับรากมันจะมีโอกาสออกดีกว่าครับอันนี้คือการคว้านนะครับ หนีบครับแล้วก็คว้านครับ ท่อนที่หนึ่งครับท่อนที่สองครับ หนีบครับแล้วก็คว้านครับ นี่ครับใช้ฟันตรงนี้ครับปอกเปลือกนะครับบิดได้เลยครับ แค่นี้ครับออกเลยครับ แล้วก็เอา มะพร้าวที่เราเตรียมมาหุ้มเลยเลยครับ เห็นไหมครับดูรอยครับมันมันไม่มันไม่ช้ำครับรากมันมีโอกาสออกดีกว่าครับรอยที่เราตอนไปนะครับ กรรไกรของเราครับตอนนี้ จัดโปรครับจัดส่งฟรีครับ มีทั้งตัวเหล็กกล้าเหล็กเยอรมันครับตัวเหล็กกล้าก็หกร้อยบาทจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับเดี๋ยวพาไปชมกรรไกรครับ นี่ครับมีหลายมีหลายหลายแบบครับแล้วแต่ลูกค้าต้องการครับมีเหล็กกล้าเหล็กเยอรมันต้านสนิม สนใจครับ ทิ้งชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้ได้เลยครับเดี๋ยวผมจะส่งไปให้ครับกรรไกรตอนกิ่งครับจัดโปรครับตอนนี้ส่งฟรีครับย้ำว่าส่งฟรีเก็บเงินปลายทาง